Tech for you.
สวัสดีครับ คลิปนี้จะพาเพื่อนๆมาดูการ modify หนึ่งพันแปดร้อย วัตต์ boost converter modify แบบเพิ่มแรงดันไฟขาออก และก็แรงดันไฟขาเข้า ให้สามารถรับแรงดันไฟขาเข้าได้สูงขึ้น แรงดันไฟขาออกให้สามารถปรับโวลต์ได้เพิ่มขึ้น อาจจะประมาณสัก หนึ่งร้อยห้าสิบ โวลต์นะครับ เพื่อเป็นแนวทางนะครับสำหรับเพื่อนๆที่ต้องการโมเพิ่มโวลต์อาจจะไปใช้กับแผงโซลาร์เซลล์หรืออะไรต่างๆ ที่ต้องการโวลต์สูงๆก็เอาไปประยุกต์ใช้งาน อันนี้คือบอร์ดเดิมๆแล้วก็อันนี้คือบอร์ดที่โมแล้ว การโมเพิ่มโวลต์ก็ไม่มีอะไรมากแค่ปรับเปลี่ยนอุปกรณ์ให้สามารถทนแรงดันเพิ่มขึ้นนั่นเองนะครับ อย่างเช่นพวกอุปกรณ์สารกึ่งตัวนำก็พวก MOSFET พวกไดโอด แล้วก็มี capacitor อะไรอย่างนี้นะครับ C อิเล็กโทรไลต์นะทั้งขาเข้าและก็ขาออกเพิ่มโวลต์นะครับ เพิ่มการทนโวลต์เพิ่มขึ้น capacitor ไฟขาเข้าใช่ไหมครับ ก็จะทนแรงดันอยู่ที่ หกสิบสาม โวลต์ ไฟขาเข้าคือสูงสุดได้ หกสิบ โวลต์นั่นเอง ไฟขาออกก็อยู่ที่ ร้อย โวลต์นะครับ ก็สามารถปรับแรงดันได้อยู่ที่ เก้าสิบ โวลต์กว่าๆอะไรอย่างนี้ ทีนี้ผมก็ปรับเปลี่ยนนะครับ ปรับเปลี่ยนก็คือเพิ่มนะ เพิ่มโวลต์ capacitor ไฟขาเข้าก็คือจาก หกสิบสาม เป็น ร้อย โวลต์ แล้วก็ไฟขาออกจาก ร้อย โวลต์เป็น สองร้อย โวลต์นั่นเอง ค่าเก็บประจุของตัว capacitor นี่ก็ยังอยู่ที่ค่าเดิม สี่ร้อย ไมโครฟารัด ก็จะเอาขนาดเล็กลงกว่านี้ก็ได้ หรือจะเอาใหญ่กว่านี้ก็ได้ อยู่ที่พื้นที่การติดตั้งนั่นเอง ถ้าใหญ่ก็ติดตั้งยากอะไรอย่างนี้ แล้วก็จะมี capacitor เอส เอ็ม ดี นะครับตัวนี้ ซึ่งค่าเดิมผมไม่รู้ว่าทนโวลต์ได้เท่าไหร่ ค่า ศูนย์จุดหนึ่ง ไมโครฟารัด แต่คิดว่าน่าจะประมาณ ร้อย โวลต์ ก็เลยเปลี่ยนใหม่ให้ทนแรงดันได้เพิ่มเป็น สองร้อยห้าสิบ โวลต์ ดังนั้นก็เปลี่ยนไดโอดแล้วก็ MOSFET ตัวข้างล่าง เอามาดูวงจรกัน มาไล่วงจรกันว่าการโมต้องเป็นยังไง ต้องปรับเปลี่ยนอะไรบ้าง ที่ผมเคยอธิบายเจาะลึกวงจรไปนี่ มีวงจรบางส่วนที่ไม่ถูกต้อง ไล่วงจรดูแล้วคือมีบางส่วนที่ไม่ถูกต้องนั่นเอง อย่างเช่นขนลวดจากที่เขาบอกว่า สิบสี่ รอบ แต่จริงๆเป็น สิบสอง รอบนะ สิบสอง รอบสำหรับตัว หนึ่งพันแปดร้อย วัตต์ ถ้าเป็น สิบสี่ รอบนี้น่าจะเป็นตัว หนึ่งพันสองร้อย วัตต์ ถ้าตัว หนึ่งพันห้าร้อย วัตต์กับ หนึ่งพันแปดร้อย วัตต์นี้อยู่ที่ สิบสอง รอบ โดยใช้เส้นลวดเบอร์ สิบหก นี่แหละ คูณ สี่ นะ แต่ถ้าเป็น หนึ่งพันสองร้อย วัตต์ก็คูณ สาม อะไรอย่างนี้ สาม เส้น ก็ใช้ไดโอดอยู่ที่ ยี่สิบ แอมป์ ร้อย โวลต์ขนานกันใช่ไหม ทีนี้ผมก็เปลี่ยนนะครับ เปลี่ยนเป็นสองร้อยโวลต์ เดี๋ยวจะให้ดูในวงจรส่วนที่เปลี่ยนนะ อันนี้ค่าวงจรตามเน็ตใช้ สองร้อย เค แต่จริงวงจรบอร์ดนี้ใช้แค่ หนึ่งร้อย เค อันนี้ สองร้อย เค เป็น อาร์ สองหก นะ ดูตำแหน่ง อาร์ สองหก บนบอร์ด ถ้าเป็นค่า สาม เค ต้องใช้ วี อาร์ ตรงนี้ปรับโวลต์นะ วี อาร์ ปรับโวลต์นี่เป็น หนึ่งร้อย เค ถ้า สาม เค ตัวนี้ไม่มีสกรีนนะครับ ไม่มีตำแหน่งบอกด้วย อาร์ สองหก นะครับ ตรงนี้นะ จะเขียนคำว่า สามศูนย์สอง ก็คือ สาม เค นั่นเอง เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็จะอยู่ตำแหน่งเดียวกันนั่นแหละ แต่ตรงนี้อาจจะไม่ได้สกรีนตำแหน่งไว้ ห้าหกสอง ก็คือ ห้าจุดหก เค เพราะฉะนั้นเวลาโมก็ต้องดูด้วยนะครับว่าบอร์ดตัวนั้นเป็นเวอร์ชั่นไหนมีสกรีนไหมอะไรอย่างนี้นะครับ ถ้าตรงนี้นะครับเป็น ห้าจุดหก เค วี อาร์ จะเป็น สองร้อย เค แต่ถ้าเป็น วี อาร์ หนึ่งร้อย เค resistor ตัวนี้จะเป็น สาม เค ก็จะสามารถปรับได้อยู่ที่นั่นแหละ สิบสองถึงเก้าสิบสี่ โวลต์ เก้าสิบกว่าโวลต์เนี่ย ส่วนเบอร์ MOSFET ก็ผมก็แกะดูก็ประมาณนี้ ก็ ร้อย โวลต์ หนึ่งร้อยสามสิบ แอมป์ ส่วนตัวนี้นะครับจาก หกสิบ โวลต์ หนึ่งร้อยยี่สิบ แอมป์ เป็น แปดสิบ โวลต์ หนึ่งร้อยห้าสิบ แอมป์ กระแสก็สามารถปรับได้ตั้งแต่ ศูนย์จุดหนึ่ง ถึง ยี่สิบสี่ แอมป์ อันนี้คือต้นฉบับ ทีนี้การโมนะครับ ผมโมตัว สาม เค นะ ตัวที่มีสกรีนตรงนี้แล้วก็ resistor ตรง อาร์ สองหก นี้เป็น สาม เค นะครับ ก็เปลี่ยน วี อาร์ ตรงนี้ค่า หนึ่งร้อย เค นะ ตรงนี้ วี อาร์ เดิมๆเนี่ยเป็น สองร้อย เค เป็น สองร้อย เค ใช้ resistor ขนานเพื่อลดค่า R ตรงนี้ให้เหลืออยู่ประมาณ หนึ่งร้อยแปดสิบกว่า K ใช้ resistor หนึ่งจุดสอง เมกขนานกัน ส่วน MOSFET ตัวนี้ขาเข้านะครับ ก็ยังใช้เดิมๆนะยังใช้เดิมๆ ไอ ซี นะครับ ไอ ซี จ่ายไฟตรงนี้รองรับสูงสุดได้อยู่ที่ แปดสิบ โวลต์เต็มที่นะ เพราะฉะนั้นก็เมื่อโมแล้วก็จะรับไฟอยู่ที่ สิบเอ็ดถึงเจ็ดสิบห้า โวลต์นะครับ ก็คือพยายามอย่าให้เกิน แปดสิบ โวลต์นะ ไอ ซี ตัวนี้จะพัง แล้วก็เปลี่ยน capacitor ตรงนี้แค่ตรงนี้นะ สี่ตัวนี้นะครับ สี่ร้อยเจ็ดสิบ ไมโครฟารัดเท่าเดิมเป็น ร้อย โวลต์จาก หกสิบสาม นะ เป็น ร้อย โวลต์ แล้วก็เปลี่ยน Schottky diode จาก ยี่สิบ เอช ร้อย เนี่ยนะครับ ก็เปลี่ยนเป็น เอ็ม บี อาร์ ยี่สิบ สองร้อย ซี ที ก็คือ ยี่สิบ แอมป์ สองร้อย โวลต์นะ สองตัวเหมือนเดิม กระแสเท่าเดิมแต่แรงดันเพิ่มขึ้นนั่นเอง MOSFET นะครับ จากตัวนี้ จาก ไอ อาร์ เอฟ พี สี่สามหนึ่งศูนย์ ร้อย ร้อยโวลต์หนึ่งร้อยสามสิบแอมป์นี่ก็เปลี่ยนเป็น ไอ อาร์ เอฟ พี สี่หกหกแปด สองร้อยโวลต์หนึ่งร้อยสามสิบแอมป์หนึ่งร้อยสามสิบแอมป์เท่าเดิม ส่วนที่เพิ่มขึ้นคือ สองร้อยโวลต์ก็คือเพิ่มแรงดันเพิ่มขึ้นจากร้อยเป็นสองร้อยโวลต์นะก็ได้กำลังวัตต์เพิ่มขึ้นด้วย ห้าร้อยยี่สิบ วัตต์อะไรอย่างนี้ ก็จะให้แรงดันปรับออกอยู่ที่ สิบสอง โวลต์ถึง หนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ด โวลต์นะครับ capacitor ขาออกนะตรงนี้ก็เปลี่ยนจาก สี่ร้อยเจ็ดสิบไมโครร้อยโวลต์เป็น สองร้อย โวลต์แล้วก็เปลี่ยน capacitor ศูนย์จุดหนึ่ง ไมโครฟาราดตรงนี้ คิดว่าจากเดิมน่าจะเป็นร้อยโวลต์เองนะผมก็เลยเปลี่ยนเป็น สองร้อยห้าสิบ โวลต์เลย แล้วก็ วี อาร์ ตรงนี้นะครับ ปรับกระแสนะปรับกระแสนี้จะเปลี่ยนไหมก็อยู่ที่ท่านใช้แต่แนะนำให้เปลี่ยนนะครับ เปลี่ยนเป็น วี อาร์ สอง เค กระแสจะปรับได้อยู่ที่ สิบ แอมป์นะ สิบ แอมป์สูงสุดนะครับ ถ้า วี อาร์ สอง เค อันนี้ผมเปลี่ยนเป็น สอง เค แล้ว จาก ห้า เค นะ เปลี่ยนเป็น สอง เค จะสามารถปรับกระแสได้แค่ สิบ แอมป์นะครับ จากเดิมอยู่ที่ ยี่สิบสอง แอมป์ทำไมต้องลดเหลือ สิบ แอมป์เพราะว่า หนึ่งร้อยห้าสิบ โวลต์นะครับ เมื่อคูณ สิบ แอมป์เข้าไปก็จะเป็น หนึ่งพันห้าร้อย วัตต์แล้ว ไม่งั้นถ้าปรับเป็น ยี่สิบสอง แอมป์นี่ก็จะถึง สองพัน สามพัน วัตต์ บอร์ดก็อาจจะพังนะ อุปกรณ์จะพัง ทนไม่ได้ เพราะฉะนั้นก็จำกัดไว้อยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อย วัตต์ ข้อเสียก็คือถ้าเราเพิ่มโวลต์ไปเป็นร้อยโวลต์กว่าโวลต์ในร้อยห้าสิบโวลต์นี่กระแสต้องลดลงนะครับ เพราะฉะนั้นเมื่อเราจะ modify ไปเพิ่มโวลต์เป็น หนึ่งร้อยห้าสิบ โวลต์นี่ข้อเสียคือได้กระแสน้อยลงนั่นเอง แต่ได้วัตต์เท่าเดิมนะ ได้วัตต์เท่าเดิมนะครับ จะเปลี่ยนหรือไม่เปลี่ยนก็แล้วแต่ วี อาร์ ตรงนี้ ห้า เค ตรงนี้ หรือจะใช้ resistor ค่า สามจุดสาม เค ถึง สี่จุดเจ็ด เค มาขนานนะครับ มาขนานก็จะได้เป็นค่า วี อาร์ ประมาณนี่แหละ หนึ่งจุดเก้า ถึง สอง เค กว่าๆอะไรประมาณนี้ ก็จะปรับได้อยู่ที่ สิบ แอมป์ถึง สิบห้า แอมป์หรือถ้าจะไม่เปลี่ยนก็ได้นะ แต่ต้องตอนใช้งานต้องปรับปรับกระแสออกจะให้เกิน สิบ แอมป์เมื่อใช้แรงดันอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ โวลต์ ปรับให้ balance ไฟออกกับกระแสนี่ให้อยู่ที่ไม่เกิน หนึ่งพันห้าร้อย วัตต์ จะมาคำนวณหน่อยนะ มาคำนวณหน่อยนิดหนึ่งนะครับ ก็ใช้สูตรสมการแบ่งแรงดันเหมือนเดิม แรงดันอ้างอิงอยู่ที่ สองจุดห้า โวลต์นะครับ โวลต์ reference จ่ายออกมาจากค่า สิบสี่ ก็มาแบ่งแรงดันด้วย resistor สิบ เค กับ สิบ เค ก็เหลือครึ่งหนึ่ง ห้า โวลต์หารสองก็เหลือ สองจุดห้า โวลต์นะครับ เดิมๆนะครับ บอร์ดตัวเดิมนี่ก็คือ วี อาร์ นะครับ วี อาร์ หนึ่งร้อย เค นะ เมื่อบวกกันกับ resistor ตรงนี้จะมี resistor ตรงนี้อยู่ สิบ เค ก็จะเป็น หนึ่งร้อยสิบ เค แล้วก็มี resistor สาม เค ตรงนี้เป็นตัวแบ่งแรงดันตรงกลาง อาร์ สองหก ก็เป็น สาม เค เพราะฉะนั้นเมื่อแรงดันออกอยู่ที่ เก้าสิบสี่ โวลต์นะครับ เก้าสิบสี่ โวลต์ ก็จะได้แรงดันตรงนี้ reference เนี่ยแบ่งมาแล้วอยู่ที่ สองจุดสี่เก้า นะ ก็จะพอดีกับโวลต์ reference เพราะฉะนั้นแรงดันก็จะได้อยู่ที่ เก้าสิบสี่ โวลต์ ผมใช้ วี อาร์ สองร้อย เค ตรงนี้ผมใช้ วี อาร์ สองร้อย เค ใช่ไหม อ่าแล้วก็ไปหา R ขนาดไหนด้วยนะ วี อาร์ สองร้อย เค ขนานกับ resistor หนึ่งจุดสอง เมก นะ ก็จะได้ resistor รวมออกมาอยู่ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ดจุดสี่ เค นะครับ วี อาร์ นะ ทีนี้เราก็ไปแบกแรงดันนะครับ เมื่อกี้ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ด นะ บวกไป สิบ ก็คือ หนึ่งร้อยแปดสิบ แปดสิบเอ็ด อ่า ประมาณนี้ อ่า จุดสี่เนาะ นะครับ อืม วี อาร์ สาม เค เท่าเดิม แล้วทีนี้ตรงนี้ไม่พอนะครับ ก็คืออยากได้แรงดัน สองจุดสี่เก้า หรือ สองจุดห้า ทำไงก็เพิ่มแรงดันออกไป อย่างเช่น หนึ่งร้อยห้าสิบ โวลต์ หนึ่งร้อยห้าสิบ โวลต์ยังไม่พอ สองจุดสี่สี่ อ่า หนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ด สิ อ่า หนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ด ก็จะเกิน หนึ่งร้อยห้าสิบห้า เกิน หนึ่งร้อยห้าสิบสาม อืม ประมาณนี้นะ แรงดันออกอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบสาม โวลต์สูงสุดนะครับ ค่า วี อาร์ ที่ตามที่บอก แล้วก็ resistor สาม เค เท่าเดิม ก็จะได้แรงดันแบ่งออกไปแล้วอยู่ที่ สองจุดสี่แปดเก้า คือ สองจุดสี่เก้า นั่นเอง ก็ตามที่ผมโมนี่คือแรงดันออกสูงสุดอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ด โวลต์ แต่คำนวณตามทฤษฎีนะ ตามอุดมคติอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบสาม หนึ่งร้อยห้าสิบสี่ โวลต์ ค่าความคลาดเคลื่อนของ วี อาร์ ค่าความคลาดเคลื่อนของ resistor นะครับ ก็อาจจะปรับได้สูงหน่อยนิดนึง อย่างเช่นเหมือนกับตัวนี้นะ เหมือนกับเดิมเขาออกแบบไว้ว่าสามารถปรับได้อยู่ที่ แปดสิบ กว่าโวลต์ แต่จริงๆเมื่อรวมค่าผิดพลาดของ resistor ก็ปาเข้าไป เก้าสิบ กว่าโวลต์ใช่ไหม อันนี้นะ อันนี้ผมปรับมาแล้ว ผมวัดแล้วนะครับ นี่เป็นการคำนวณก็คือใช้แรงดัน สองจุดห้า โวลต์นะครับ แล้วก็ resistor ตรงนี้ อาร์ สองหก อย่างนี้แบ่งแรงดันลงไป แล้วก็จะมี resistor อนุกรมนะเอาไว้ป้องกันกรณีเราปรับ วี อาร์ ไว้เป็น ศูนย์ โอห์ม เป็น ศูนย์ โอห์ม ถ้า วี อาร์ เป็น ศูนย์ โอห์มนะครับ ถ้า วี อาร์ เป็น ศูนย์ โอห์ม ก็จะมี resistor ตรงนี้ที่ผมว่าก็คือ สิบ เค นะ วี อาร์ ตัดไปแล้วเพราะว่าเราปรับเป็น ศูนย์ โอห์มใช่ไหม เป็น สิบ เค ตรงนี้ก็ต้องให้ได้ สองจุดห้า สองจุดห้า ก็คือเท่าไหร่ เอา สิบ โวลต์ สิบ โวลต์ไม่พอ เอา สิบจุดแปด อ่า ประมาณนี้นะ ก็คือสามารถปรับได้ต่ำสุด สิบ สิบจุดแปด โวลต์ ก็จะได้แรงดันต่อความอยู่ที่ สี่จุดเก้า เห็นไหม ก็คือไฟขาออกก็คือ สิบจุดแปด โวลต์ ขึ้นไปนะครับ เอาไว้ป้องกันไม่ให้เป็นศูนย์นั่นเอง อาร์ สิบ เค ตรงนี้ อ่านี้สูตรการหาแรงดันแล้วก็คำนวณได้นะต้องการแรงดันเท่าไหร่ก็แบ่งแรงดันเอาเป็น วี อาร์ feedback กลับมา กระแสก็ใช้หลักการเดียวกันนะครับ กระแสก็ใช้หลักการเดียวกันนะก็จะเพราะว่า ไอ ซี ที แอล สี่เก้าสี่ นี่ก็จะมีตัวภาค reference นะ op amp อยู่ สอง ตัว ตัวหนึ่งอ้างอิงแรงดันนะครับเอาไว้ปรับแรงดันขาออก อีกตัวหนึ่งเอาไว้ปรับกระแสได้ เขาก็จะใช้แรงดันอ้างอิงโวลต์ reference นี่แหละครับนะห้าโวลต์นี่แหละออกมา แล้วก็มาแบ่งแรงดันนะเนี่ย มาไว้ที่ขาลบตรงนี้ สิบห้าเนี่ย ตัวนี้ผ่าน resistor สองร้อย เค นะครับ แล้วก็มาผ่าน resistor กันเป็นศูนย์เหมือนเมื่อกี้ เหมือน สิบ เค ตัวนี้ ตัวนี้ใช้เป็น ยี่สิบสอง โอห์ม ปกติเป็น ยี่สิบสอง โอห์มเนาะ ในวงจรเป็น ยี่สิบสอง โอห์ม นะในบอร์ดเป็น ยี่สิบสอง โอห์ม แต่ในนี้เป็น ยี่สิบ โอห์ม ก็ไม่ต่างกันเท่าไหร่นะ การเป็นศูนย์นะครับ แล้วก็มี วี อาร์ ห้า เค อันนี้เดิมๆนะ เดี๋ยวจะคำนวณให้เดิมๆอ่าเดิมๆก่อนนะครับเนาะก็คือแรงดันห้า อ้างอิงอยู่ที่ ห้า โวลต์เนาะจริงๆอาจจะได้แค่ สอง สี่จุดเก้าอ่ะ สี่จุดเก้าแปด เพราะจริงๆออกมาไม่ ห้า โวลต์จริงหรอกนะ หรืออาจจะออกมา ห้า โวลต์ก็แล้วแต่บอร์ดแล้วแต่ความผิดค่าความผิดพลาดของ ไอ ซี resistor ตัวแรกนะ อันหนึ่งก็คือ สองร้อย เค ตัวนี้เมื่อ วี อาร์ นะครับ วี อาร์ ห้า เค ใช่ไหมเมื่อเราปรับเป็นศูนย์นะครับ เป็นศูนย์โอห์ม ตรงนี้ก็คือ ยี่สิบสอง โอห์ม แล้วก็ใส่ ยี่สิบสอง โอห์มเข้าไป ยี่สิบสอง โอห์มก็คือก็จะได้ ห้าร้อยสี่สิบเจ็ด ไมโครโวลต์ หรือตีเป็น ศูนย์จุดห้า ศูนย์จุดห้า มิลลิโวลต์ ตามที่ผมเขียนไว้ เอาโวลต์ตกคร่อมตรงนี้นะครับ ไปหาร R shunt ได้เลยนะ R shunt นี้ก็อยู่ที่ ห้า มิลลิโอห์ม ก็จะได้กระแสนะครับ กระแสออกมาอยู่ที่ ศูนย์จุดหนึ่ง แอมป์นะ แล้วทีนี้เมื่อเราปรับ วี อาร์ เป็น ห้า เค นะเมื่อเราปรับ วี อาร์ เป็น ห้า เค นะ เป็น ห้า เค ใช่ไหมครับ ก็ ห้าจุดศูนย์สอง เพราะมี resistor ยี่สิบสอง โอห์มนะ ห้าจุดศูนย์สอง เค แล้ว นะครับ ก็จะได้แรงดันตกคร่อมตรงนี้นะ แบ่งแรงดันมาแล้ว อยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบสอง มิลลิโวลต์นะครับ หนึ่งร้อยยี่สิบสอง มิลลิโวลต์ ตรงนี้เห็นไหม หนึ่งร้อยยี่สิบสอง มิลลิโวลต์นะครับ ศูนย์จุดหนึ่งสอง ไปส่วนด้วย R shunt ห้า มิลลิโอห์มก็คือจุดศูนย์ ห้ นะครับ ก็จะได้กระแสออกอยู่ที่ ยี่สิบสี่จุดสี่ แอมป์ อันนี้เป็นกระแสสูงสุด จริงๆ ถ้า แปดสิบ โวลต์ก็คือได้ ยี่สิบสอง แอมป์ แต่ถ้าเป็น เก้าสิบ โวลต์ก็เลยเป็น ยี่สิบสี่ แอมป์ ตามกระแสสูงสุดตรงนี้ ก็คือกระแสไหลไม่เกิน ยี่สิบสี่ แอมป์ โวลต์ออกจะเท่าไหร่ก็ตามนะครับ ถ้าใช้resistor แบ่งแรงดันตามนี้ วี อาร์ ค่าเท่านี้นะ แต่ถ้าใช้ วี อาร์ สอง เค นะครับ กระแสออกก็จะเท่าไหร่ ตัวนี้เอาไว้เป็น safety กระแสนะครับ เป็น safety กระแส สองจุดศูนย์สองสอง ใช่ไหม เราเราเปลี่ยน วี อาร์ ห้า เค เป็น สอง เค ก็จะได้แรงดันตกครอบอาชันเนี่ยอยู่ที่ ห้าสิบ มิลลิโวลต์นะ สี่สิบแปด สี่สิบเก้าจุดแปด ก็ตีเป็น ห้าสิบ แล้วกันนะ ห้าสิบ มิลลิโวลต์ก็คือ จุดศูนย์ห้า นะครับ อันนี้คือ ห้าสิบ หาร ห้า มิลลิโอห์ม จะได้กระแสสูงสุดอยู่ที่ สิบ แอมป์ นี่เป็นข้อกำหนดตามที่ผมบอก ถ้าใช้ วี อาร์ นะ เปลี่ยนจาก สอง เค เป็นเปลี่ยนจาก ห้า เค เป็น สอง เค ก็จะได้กระแสอยู่ที่ สิบ แอมป์สูงสุด ที่แรงดัน หนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ด โวลต์ หนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ด คูณ สิบ ก็เป็น หนึ่งพันห้าร้อยเจ็ดสิบ วัตต์ อันนี้สมการนะ ทฤษฎีนะครับ MOSFET เดิมเอาไว้เหมือนเดิมนะ แปดสิบ แอมป์ เอ้ย แปดสิบ โวลต์ หนึ่งร้อยห้าสิบ แอมป์ ก็ยังรองรับ Modify แค่ เจ็ดสิบห้า โวลต์ รองรับ เจ็ดสิบห้า โวลต์สูงสุด เพื่อกัน ไอ ซี จ่ายไฟพังนะครับ แล้วก็เปลี่ยน วี อาร์ ตัวนี้จาก ห้า เค เป็น สอง เค เพื่อปรับกระแสได้สูงสุดอยู่ที่ สิบ แอมป์นั่นเองนะครับ หรือจะไม่เปลี่ยนก็ตามที่ผมบอก หรือจะใช้ ห้า เค เท่าเดิม แต่ว่าคุณต้องปรับกระแสให้balance ให้วัตต์ออกไม่เกิน หนึ่งพันห้าร้อย หนึ่งพันแปดร้อย วัตต์ตามสเปคของโมดูลนี้ แล้วก็เปลี่ยน วี อาร์ ตัวนี้เป็น สองร้อย เค เพื่อปรับแรงดันเพิ่มขึ้น แล้วก็เปลี่ยน capacitor เนาะทนขึ้นอ่าทีนี้ก็จะเริ่มจ่ายไฟแล้วกันนะครับ แรงจ่ายไฟ สิบสองจุดสอง โวลต์นะครับ เข้ามาขณะนี้ยังไม่ได้ปรับเพิ่มขึ้นนะครับ ตอนนี้แรงดันออกอยู่ที่ สิบสอง โวลต์ ก็คือสามารถต่ำสุดนะ อันนี้ปรับไว้ต่ำสุดแล้วเนี่ย ก็คือ สิบสอง โวลต์นะครับ ต่ำสุด สิบสอง โวลต์นะ ปรับ วี อาร์ ตรงนี้นะครับ หมุนตามเข็มเนาะ ก็คือการเพิ่มโวลต์นะครับ ก็สังเกตดูที่แรงดันนะครับ เพิ่มขึ้นแล้วนะ แรงดัน อันนี้ไฟขาเข้า ไฟขาออก ดูว่าจะถึง หนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ด โวลต์ไหมอืมหมุนไปเรื่อยอ่า เกิน limit ที่เขาไว้แล้วนะ ก็เกินร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้ หนึ่งร้อยยี่สิบ โวลต์แล้วนะ อ่าสุดแล้ว นะครับ ก็คือได้หนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ดโวลต์ถ้าเป็นทฤษฎีก็คือหนึ่งร้อยห้าสิบสามใช่ไหมค่าความคลาดเคลื่อนของอุปกรณ์หน่อยก็ประมาณนี้นะครับถ้า modify หนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ดโวลต์นี้เราก็สามารถใช้ capacitor ที่หนึ่งร้อยหกสิบโวลต์ได้ไม่จำเป็นต้องใช้สองร้อยโวลต์ถ้าสองร้อยโวลต์จะตัวใหญ่ถ้าหนึ่งร้อยหกสิบโวลต์ก็จะตัวเล็กก็จะลงบอร์ดได้สวยงามพอดีคุณจะ modify หนึ่งร้อยแปดสิบโวลต์ก็แล้วแต่นะครับเพิ่ม วี อาร์ ตามที่คำนวณไปเมื่อกี้นะจะมี capacitor หนึ่งร้อยหกสิบโวลต์สองร้อยโวลต์แล้วก็สองร้อยห้าสิบโวลต์แต่ถ้าเกินสองร้อยโวลต์นี้น่าจะไม่ได้ความถี่น่าจะไม่พอแล้วนะครับมีอย่างเดียวก็คือเพิ่มจำนวนขดของลวดนี้นะจากสิบสองอาจจะเป็นสิบสี่หรือเป็นสิบห้า สิบหกรอบก็ ลองพันดูเอานะครับลองดัดแปลงดูเอาลองจ่ายกระแสหน่อยนะ ได้ไหมนะครับ ไม่ได้นะแรงดันตกเหลือ สิบเอ็ดจุดแปด เพราะอะไรเพราะผมปรับ วี อาร์ กับกระแสไว้ต่ำนะครับ เดี๋ยวผมเพิ่มกระแสก่อน เห็นไหมเพิ่มกระแสแล้วนะ อืม อ่ะอันนี้เพิ่มกระแสแล้วครับ นะเพิ่มกระแสได้สูงสุดแล้วนะ ได้แค่อ่าหนึ่งร้อยเจ็ดสิบวัตต์เอง นะครับไฟเข้า สองร้อยวัตต์ เพราะว่าโวลต์ต่ำนะโวลต์ต่ำดังนั้นก็ต้องตกนะครับตก จะได้ค่าตามโวลต์นะจะได้ค่าตามวัตต์เพราะฉะนั้นก็จะได้แค่นี้เองถ้าเราใช้สิบสองโวลต์นอกจากเราจะเพิ่มแรงดันไฟขาเข้าถึงจะได้วัตต์เพิ่มขึ้น ที่แรงดัน เจ็ดสิบห้าจุดแปด โวลต์นะครับเข้าไปในบอร์ดแล้วก็แรงดันไฟขาออกอยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ด โวลต์นะครับตามที่ modify ไว้เข้า เจ็ดสิบห้า ออก หนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ด ก็ได้นะครับ สิบเอ็ด ถึง เจ็ดสิบห้า โวลต์ออกอยู่ที่ สิบสอง ถึง หนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ด โวลต์นะครับ ก็ได้ตามที่คำนวณได้ออกแบบไว้อุปกรณ์ไม่เสียหายนะครับเพราะว่า ไอ ซี แหล่งจ่ายไฟเนี่ยก็สามารถทนได้อยู่ที่ แปดสิบ โวลต์ถ้าเกินนี่ก็ ไอ ซี จะพังก็แนะนำให้ใช้อยู่ที่ประมาณนี้แหละ เจ็ดสิบห้า เจ็ดสิบหก โวลต์นะครับทีนี้ก็จะ ลองอัดโหลดดูนะครับ สามร้อยวัตต์นะครับสามร้อยวัตต์ นะเจ็ดร้อยวัตต์นะครับ เจ็ดร้อยวัตต์แรงดันไม่ตกนะหนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ดโวลต์นะครับกระแสเข้าอยู่ที่ เก้าจุดหก แอมป์กว่าเจ็ดร้อยวัตต์เนาะ หนึ่งกิโลวัตต์นะครับหนึ่งกิโลวัตต์นะครับ นะก็คือ หนึ่งพัน วัตต์ได้นะครับนะ เพราะว่ากระแสตรงนี้ก็คือไม่ให้เกินอยู่ที่ สิบแอมป์นะสิบแอมป์เพิ่มกระแสนิดนึง อ่ะปรับสุดแล้ว นะครับ หนึ่งพัน วัตต์ นะพัดลมนะครับพัดลมเริ่มทำงานนะ เดี๋ยวผมจะวัดความร้อน ค่าความร้อนก็ไม่ให้เกิน แปดสิบ องศาเซลเซียสก็ถือว่าได้นะอันนี้ เป็น MOSFET ขาเข้านะครับตัวร้อนๆตอนนี้หกสิบเก้าองศาเซลเซียสตรงนี้ ตรงนี้ ส่วน MOSFET ตัวกำลังอยู่ตรงนี้ก็ไม่ร้อนนะ ได้นะฮะ เกินเนาะเกิน แรงดันตกนะครับเจ็ดสิบห้า โวลต์ เพราะ supply แค่ หนึ่งพันสองร้อย วัตต์เองนะครับตัวนี้ หนึ่งพันสองร้อย วัตต์นะอุณหภูมิ เจ็ดสิบ กว่าองศาเซลเซียสนะครับของ MOSFET อะไรนี้ได้นะ อ่าครับเมื่อกี้ทดสอบกับ power supply ที่แรงดัน เจ็ดสิบห้า โวลต์นะครับก็สามารถทำงานได้สามารถ boost ไปถึง หนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ด โวลต์นะครับกำลังที่ หนึ่งพันสองร้อย วัตต์นะครับ supply drop ลงเพราะ supply แค่ หนึ่งพันสองร้อย วัตต์เองนะครับแล้วทีนี้ก็มาเปลี่ยนกับ power supply ตัว สองพันห้าร้อย วัตต์ที่แรงดันเข้าออก ห้าสิบห้า โวลต์ ห้าสิบหก โวลต์นี่นะครับก็ boost ออกที่ หนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ด โวลต์เหมือนเดิมทีนี้ก็จะทดสอบการจ่ายกระแส อุณหภูมิก็ ประมาณนี้นะ สี่สิบ กว่าองศาเซลเซียสนะครับ อันนี้ยังไม่ มีการดึงกระแสใดๆนะ เดี๋ยวจะดึงที่ กระแสต่ำๆก่อน นะครับ อันนี้ประมาณ สามร้อยห้าสิบ วัตต์ สามร้อยห้าสิบ วัตต์นะครับ อันนี้ก็ สามร้อยหกสิบหก วัตต์ ดึงที่ เจ็ดร้อย วัตต์นะครับ อืม นะ อุณหภูมิทำงานก็อยู่ที่ สี่สิบ กว่าองศาเซลเซียส ก็ได้นะครับประมาณนี้ เจ็ดร้อย กว่าวัตต์เนี่ย อ่าแล้วจะเพิ่มเป็น อ่าพัดลมตัวโมดูลทำงานนะ พัดลม ตัว booster ทำงานแล้วนะครับ อุณหภูมิก็ไต่ขึ้นมาเรื่อยๆนะครับ อืม ห้าสิบกว่าองศาเซลเซียสแล้ว อันนี้ที่หนึ่งกิโลวัตต์นะครับ หนึ่งพัน วัตต์นะครับ นะ อุณหภูมิ ประมาณห้าสิบ ห้าสิบห้าองศา อืมนะครับ หกสิบองศาแล้ว แรงดันตกนะครับ เดี๋ยวผมจะปรับกระแสไว้ให้สุดเลย นะ ตัวนี้ปรับแม็กซ์สุดก็คือ สิบ แอมป์นะครับ ตามที่ออกแบบวงจรไว้นะนี่สุดแล้วแป๊กๆแล้วนะครับ ดูว่าแอมป์จะดึง สิบ แอมป์จริงไหมนะกระแสสูงสุด นะครับ คือกำหนดไว้แค่นั้นเองนะครับ นะเก้าแอมป์ เดี๋ยวผมจะดึงตัวนี้ นะ อันนี้ เก้า แอมป์นะครับ เราดึงให้เป็น สิบ นะ สิบ แอมป์นะครับแรงดันจะตกนะ ดึงอีกไม่ได้นะครับ เนาะก็คือกำหนดอยู่ที่ สิบ แอมป์นะ อุณหภูมิก็ปาเป็น แปดสิบเก้าสิบ แล้วนะครับ แต่แค่ชั่วขณะ นะครับ นะเห็นไหมแปดสิบกว่าองศาเซลเซียสแล้ว ก็คือกำหนดไว้ หนึ่งพันห้าร้อย วัตต์ max สิบ แอมป์นะ หนึ่งร้อยห้าสิบหก สิบเจ็ด โวลต์นี้นะครับ ใช้งาน แบบ ต่อเนื่องจริงก็ พัน วัตต์ เจ็ดร้อย วัตต์ก็ได้ที่แรงดัน หนึ่งร้อยห้าสิบหก หนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ด โวลต์นี้ห้ามอุณหภูมิตัวนี้เกินสัก แปดสิบ องศาก็จะได้แล้ว อันนี้เราก็ได้นะครับได้แรงดันแล้ว ได้แรงดัน boost แบบสูงๆเลย หนึ่งร้อยห้าสิบ โวลต์ ทีนี้ก็เอาไปประยุกต์ใช้งานหลากหลายนะครับ จากแบตเตอรี่อาจจะ ห้าสิบ โวลต์ ระบบ สี่สิบแปด โวลต์ อะไรอย่างนี้นะครับ boost ไปเป็นเป็น หนึ่งร้อยห้าสิบ โวลต์นะ หนึ่งร้อยห้าสิบ โวลต์นี้ได้เลยนะครับ ที่ หนึ่งพัน วัตต์นะ อาจจะสำหรับชาร์จแบตเตอรี่นะครับ boost แผงโซลาร์เซลล์อะไรอย่างนี้ ชาร์จแบตเตอรี่กระแสก็อาจจะไหลมากบ้างเบาบ้างอะไรอย่างนี้ ก็สำหรับชาร์จแบตเตอรี่อะไรอย่างนี้ก็ถือว่าเป็นแนวทางนะครับสำหรับผู้ที่ต้องการโมนะครับโมตัว booster converter นี่ให้สามารถเพิ่มแรงดันจากปกติ แปดสิบเก้าสิบ โวลต์ให้ขึ้นเป็นร้อยกว่าโวลต์ หนึ่งร้อยยี่สิบ หนึ่งร้อยสามสิบ หนึ่งร้อยห้าสิบ ก็แล้วแต่ ก็เลือกตัว MOSFET MOSFET กับไดโอดที่ทนแรงดันได้ตามที่เราต้องการ อันนี้ก็ถือว่าเป็นแนวทางที่เหลือก็ไป adapt ปรับปรุงไปดัดแปลงใช้เองนะว่าเออถ้าเราสามารถป้อนแรงดันเจ็ดสิบโวลต์นี้ได้ไหมได้นะครับเพียงแค่เปลี่ยน capacitor ให้ทนแรงดันไฟขาเข้านี่ให้ได้ แต่อย่าเกิน เจ็ดสิบห้า โวลต์หรือ แปดสิบ โวลต์เราสัก เจ็ดสิบ โวลต์ก็พอแล้ว เพื่อป้องกัน ไอ ซี จ่ายไฟเลี้ยงวงจรนี่เสียหายนะครับ คลิปนี้ก็หวังว่าจะเป็นแนวทางนะครับ เป็นประโยชน์สำหรับผู้ที่ต้องการโมนะครับ ว่าสามารถทำได้ไหมนะก็สามารถ boost ได้นะครับ ก็ขอบคุณที่ติดตามรับชมไว้เจอกันใหม่ สวัสดีครับ